สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชิลิคองคานีอีกตามเคยก็จะมี ชิลิคองคานี powder นะคะกับน้ำร้อนเดี๋ยวเราจะใส่ชิลีลงไปน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มี เนื้อสับนะคะ มีถั่วแดงนะคะ มีนี่เลยหอมใหญ่แล้วก็ นี่ค่ะ แครอทเดี๋ยวเรามาทำการหั่นหอมใหญ่กับแครอทก่อนนะคะ มาหัวหอมนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ถั่วแดงนะคะ เรามาทำการเอาผงนะคะชิลิคองคาเนลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ ได้เรียบร้อยเราไป เดี๋ยวเราไปผัด แครอทกับหอมหัวใหญ่ ใส่น้ำมันลงนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เอาหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้หอมสุก แล้วก็ ใส่แครอทลงไปผัดค่ะ แครอทมันจะสุกช้านะคะ พอสุกพอประมาณก็จะใส่เนื้อสับลงไปค่ะ เอาอันนี้ออก เนื้อสุก ก็จะใส่ถั่วแดงลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอถั่วแดงสุกแป๊บนึงเราก็จะใส่น้ำซอสชิลิคองคานีที่เราผสม นะคะกับน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน ชิลิคองคานีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ หรือว่าจะกินกับ มันฝรั่งก็ได้ มันฝรั่งอบนะคะนี่ค่ะ